เนี่ยแหละครับในท่ามกลางสถานการณ์ที่ตกเป็นที่ยากลำบากนะครับกับประเด็นข่าวเม้าท์ซุบซิบร่วมสัปดาห์สำหรับกรณีข่าวความสัมพันธ์ของเจ เจตรินและก็ปิ่น เก็จมณีครับที่ตกเป็นข่าวคู่รักขาเตียงหัก นักร้องยุค 90 หย่าภรรยา แม้ว่าจะไม่มีใครออกมาพูดอะไรนะครับแต่ดูเหมือนหลายๆอย่างที่บอกไปมันเริ่มชัดขึ้นมากๆ ทั้งประเด็นที่คุณปิ่น เก็จมณีเนี่ยก็กลับไปใช้นามสกุลเดิมนะครับพิชัยรณรงค์สงคราม รวมไปถึงประเด็นที่ทั้งคู่เนี่ยต่างฝ่ายต่าง unfollow กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดเนี่ยเหมือนเป็นการตอกย้ำข่าวลือครับคุณผู้ชม เมื่อคุณปิ่น เก็จมณีครับลงสตอรี่เพื่อขอบคุณเพื่อนร่วมวงการนะครับอย่างคุณหนิง ปณิตาที่ได้ส่งช่อดอกไม้พร้อมกับการ์ดไปให้กำลังใจถึงบ้านนะครับ ตาดีฮะซูมกันเลยทีเดียวนะครับ ข้อความบนการ์ดเนี่ยก็เห็นแล้วก็โอ้โหลึกซึ้งกินใจไม่น้อยนะครับ ข้อความบอกว่า "Cheer up! I know it's hard or tiring, but keeping in mind that this too shall pass. It's time for you to be happy again. Hug hug hug." เป็นกำลังใจให้นะ ฉันรู้ว่ามันเหนื่อยมันยาก แต่จำไว้ว่าสิ่งนี้ก็จะผ่านไปเช่นกัน ถึงเวลาที่คุณจะมีความสุขอีกครั้ง กอดกอดกอดครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ